ใครที่กำลังมองหากระบะยกสูง แต่งเท่รอบคัน และไมล์โคตรน้อย เดี๋ยวเรามาดูเจ้ากระบะ Ford Ranger คันนี้กันอ่ะไปดูเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปของช่องรถดีอยากขายนะครับ เมื่อกี้ตอนต้นหัวคลิปบอกแล้วว่าใครมองหารถกระบะยกสูง แต่งรอบคัน แล้วก็ไมล์โคตรน้อยนะครับ ดูคันนี้นะครับ รถคันนี้ครับเป็นเจ้า Ford Ranger 2.2 Diesel Open Cab Highlander XLS Pickup นะ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 อ่ะเดี๋ยวค่อยๆมาดูในแต่ละมุมของรถคันนี้กันครับ รถคันนี้นะครับผู้ขายนะครับ แจ้งว่าทำอะไรมาบ้าง รถคันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้านะ เป็นกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าแบบมัสแตงนะครับ แล้วก็มี ชุดแต่งน้องอู มีชุดแต่งนะครับ ครอบฝากระโปรงนะ ให้มันดูแบบสปอร์ตนะ เป็นไง เดิมทีฝากระโปรงจะเรียบมานะ นี่คือผู้ขายนะครับ แจ้งว่าได้แต่งชุดฝาครอบมานะครับ แล้วก็นะ ติดตัวอักษร Ranger นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนมานะครับ ไฟก็เปลี่ยนมานะ ในส่วนของด้านล่างครับ ชุดแต่งในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เปลี่ยนมานะ ลิ้นอะไรนี้เราทำสีมาใหม่เลยนะ รถคันนี้บอกเลยครับ เป็นรถไมล์โคตรน้อยวิ่งมาเพียงแค่ 3,300 กว่าโลนะครับ รถออกมาปี 18 600 กว่าวันที่ผ่านมาขับไปไหนแค่ 3,000 กว่าโลเองนะครับ ผมว่าขับจอดจอดหรือเปล่านะ ถือว่ารถอยู่ในสภาพดีนะครับอ่ะมาดูชุดยางครับ ยางอันนี้ตอนนี้คือเดือนมกราของปี 64 ยางอันนี้เพิ่งเปลี่ยนหลังวันคริสต์มาสของปี 63 ยางเป็นยางใหม่นะครับ ใหม่เลยนะ แต่งมานะครับ เปลี่ยนมา 4 ล้อบอกเลยว่าชุดนี้ 20,000 กว่าบาทมีใบเสร็จโชว์เลยนะ แม็กอันนี้แต่งมาครับ มากับชุดล้อดูให้มันดูแบบ matching มาเลยนะ อ่ะค่อยๆสไลด์ไปครับ ชุดแต่งคิ้วบังโคลนอันนี้ก็มาเดิมเลยนะ แล้วก็มีชุดแต่งตรงนี้ built-in ครับ เป็นชุดแต่งงวงช้างนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มด้วยนะ ค่อยๆสไลด์ไปครับ ที่ครอบที่จับประตูมีให้มานะครับ สติ๊กเกอร์ของรถคันนี้น้องอู่ค่อยๆซูมเอาออกมานิดนึง สติ๊กเกอร์เราก็แต่งมานะ ดูลายมาแล้วก็แต่งมานะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2002 ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ เป็นตัวขับ 2 นะ 4x4 ที่เราเขียนนี้เป็นสติ๊กเกอร์เฉยๆนะ แต่จริงๆ รถคันนี้เป็นตัวขับ 2 ด้านหลังครับ รถคันนี้จุดขายจุดหนึ่งครับน้องอู่ รถคันนี้มีกล้องมองหลังนะ แต่เดิมนะครับรถรุ่นนี้นะไม่ได้ให้กล้องมองหลังมานะอันนี้เจ้าของเดิมนะครับแจ้งว่าได้ไปติดกล้องมองหลังให้แล้วก็ ในส่วนของกันชนครับ กันชนเป็นกันชนมีหัวลากนะมีหัวลาก3จุดนะครับหัวลากตรงนี้เป็น นี่นะฮะเห็นไหมหัวลากแล้วก็ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะแข็งแรงเลยบอกเลยว่าใครเข้าข้างหลังมานี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่สะเทือนนะครับเอามาดูตรงนี้หน่อยน้องอู่ครับ โอ้โหหนักมาก แผ่นปูครับแผ่นปูเดิมนะครับจาก Ford นะครับจาก Ford นะแผ่นปูไม่ต้องถามนะครับไม่มีลอกนะครับยังแผ่นปูเดิมๆวิ่งมาแค่ 3,000 กว่าโลน้องอู่โชว์เม็ดอาร์คหน่อยโชว์นิดนึงครับตรงนี้ เห็นไหมครับร่องรอย marking จากโรงงานยังคงอยู่นะครับ เห็นไหม ฝั่งนู้นนิดนึงเอาให้ชัวร์ครับรถไม่เคยโดนหลังมานะครับเราบอกแล้วนะรถคันนี้ไม่มีโดนหลังไม่มีโดนหน้านะครับ โอเคเรารับประกันโครงสร้างนะครับค่อยๆไปครับ มีจุดหนึ่งที่แต่งมาครับก็ ของ roll bar นะ roll bar ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราแต่งมาให้เนาะโอเคเห็นไหมเป็น roll bar มินินะแข็งแรงครับใครมองหารถกระบะยกสูงไมล์โคตรน้อย 3,000 กว่า 300 โลกับรถปี 18 นะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้ตั้งแต่ล่างยันบนตั้งแต่ล้อยางตั้งแต่แม็กนะครับไปจนถึงชุดแต่งในส่วนของไฟตัดหมอกไฟหน้ากระจังหน้ามาสแตงนะครับรวมถึงที่ครอบฝากระโปรงตรงนี้ครับ เห็นไหม แต่งมาหมดนะ แล้วก็มีงวงช้างนะตรงนี้ก็แต่งมาครับรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะครับเป็นเกียร์ธรรมะนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาปี 2018 นะครับ โอเคนี่คือสเปครถนะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาด้านหน้าสวยครับรถคันนี้ใครได้ไปสภาพน้องคนโตป้ายแดงแน่นอนรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 3,300 โลมือเดียวรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับ ราคารถคันนี้ครับ ราคาพิเศษ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 0628242551 นะครับวันนี้เรา โชคดีนะครับได้เจอรถ คุณภาพดีสภาพดีไมล์น้อยและราคาดีๆนะครับมานำเสนอให้กับผู้ชมคลิปรถดีอยากขายนะครับ ใครสนใจกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องกันว่ารถคันนี้สภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงและสเปค ของเครื่องยนต์เป็นไงไปดูเลย โอเค เรามาดูสเปครถนะครับของเจ้า Ford Ranger นะครับ 2.2 ปี 2018 ตัวนี้ตัว XLS Pickup นะครับ ปี 2018 รถวิ่งมาเพียง 3,300 โล แท้มือเดียวนะครับเรามาดูสเปครถให้ข้อมูลกันนิดนึงครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ แรงม้านะอยู่ที่สูงสุดนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 158 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ ตัวดีเซลนะครับ เป็นตัวขับ 2 นะครับ คันนี้นะ เป็นตัวขับ 2 นี่คือสภาพ เรามาดู สภาพความใหม่กันนะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก็ได้น้องอู๋ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับ สติกเกอร์เดิมๆติดจากโรงงานนะ ไม่ใช่มาติดให้นะครับ ผู้ขายแจ้งว่าสภาพรถเดิมๆ ดูเครื่องนิดหนึ่งครับ รหัสเครื่องที่เป็นบาร์โค้ดนะครับ ที่เป็น QR code รหัสเครื่องทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger เครื่องยนต์ดีเซล 2002 ตัว O เป็นตัว Open Cab นะครับ XLS Pickup นะ ราคารถคันนี้ 479,000 บาท กับสภาพรถที่แตะพื้นหรือเครื่องยนต์ทำงานเพียงแค่ 3,300 กว่าโลเองนะครับ ขายแจ้งว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพดีและแต่งมาให้พร้อมนะครับเราดูสภาพ น็อตตัวถังหน้าเครื่องกันนิดนึงครับ วิ่งน้อย และสภาพเป็นยังไงน็อตเดิมนะครับ จากสายตาที่ผมสัมผัสได้นะ มาถึงหัวน็อตนะครับ หัวน็อตแก้มน้องอู่ซูมอยู่นะ หัวน็อตแก้มเป็นไง สวยเหมือนเดิมนะครับ สภาพเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะ น้องอู่ค่อยๆสไลด์ไปครับ ค่อยๆสไลด์ไป นะครับ รถคันนี้ไม่มีน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มออกมานะครับมาดูสภาพที่เป็นสภาพน็อตตัวถังนะครับ ยึดอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ แก้มแล้วก็ฝากระโปรงแล้วก็ซอกในเดิมนะครับ ถือว่าใครมองหารถยกสูงไมล์น้อยแต่งมาครบนี้เลือกคันนี้ได้เลย ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ จอด้านในรถตรงกลางเป็นจอ DVD นะครับ เป็นจอแบบทัชสกรีน นี่คือสภาพด้านหน้านะครับของเจ้าตัว Ford Ranger 2.2 Open Cab XLX ปี 2018 วิ่งมาโคตรน้อยนะครับ เพียงแค่ 3,300 โล อันนี้คือสภาพด้านหน้าทั้งหมด กระจังหน้าบอกแล้วว่าเปลี่ยนมา ไฟเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ fog light ครับ ไฟตัดหมอกทำมาใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงยาง เปลี่ยนใหม่ 4 ล้อ ยางใหม่เน้นนะครับ ยางใหม่เพิ่งลงพื้นมาเพียงยังไม่เกิน 1 เดือนนะครับ แม็กใหม่มีบันไดเดี๋ยวเราค่อยมาดู อีกทีหนึ่งมีบันไดพร้อม roll bar มีนะครับ งวงช้างมีนะ ฝากระโปรงก็เป็นในลักษณะเป็นที่ค้ำไฮดรอลิกนะครับ โอเคครับ รถคันนี้ทุกอย่างในสภาพที่สมบูรณ์ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในของเจ้าตัว Ford Ranger Open Cab 2.2 ปี 2018 XLS Pickup คันนี้กันกับไมล์เพียงแค่ 3,300 โล 3,300 โลอ่ะไปดูเลยน้องอู่ โอเคครับ เรากลับเข้ามาในรถ Ford Ranger 2.2 XLS ตัว Open Cab ปี 18 นะครับ เรามาดูนะ นี่คือไมล์แท้ไม่เคยเขี่ยไม่เคยกรอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหนึ่งไม่เคยเขี่ยไม่เคยกรอไมล์มาแน่นอนนะครับ ชุดแต่งครบไมล์แท้ นะครับ รถคันนี้นะครับ ไมล์แท้เห็นไหมฮะ 3,352 กิโล รถ 600 กว่าวัน นะครับ กับไมล์ 3,000 ผมว่าหาค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนิดหนึ่งเดี๋ยวน้องอู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท เจ้าตัว โอเค นี่เราสตาร์ทแล้วนะครับ โอเค รถคันนี้ไมล์แท้วิ่งมา 3,352 กิโลกับรถปี 2018 นะครับ Ford Ranger 2.2 Diesel Open Cab XLS Pickup นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะ Two Wheel Drive นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์บ่งบอกอะไรบ้าง บ่งบอกกิโลเมตรต่อชั่วโมง บ่งบอกในเรื่องของรอบเครื่องนะ แล้วตรงกลางก็จะบ่งบอกว่าอีกกี่กิโลเมตรน้ำมันหมดนะครับ แล้วก็บ่งบอกในเรื่องของ กิโลเมตรที่วิ่งมานะครับ ไม่เขี่ยไม่กอมานะ พวงมาลัยครับ มีด้านซ้ายนะครับ เป็นพวงมาลัยเล่นในเรื่องชุดเสียงนะบลูทูธนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ผิวสัมผัสน่าจะเป็นยางโพลิเมอร์นะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านใหญ่นะครับ ผมของ Ford นะครับ คอนโซลด้านบนครับ เป็นคอนโซลผิวสัมผัสน่าจะเป็นหนังเนาะน้องอู๋ลองสัมผัส นิดนึงเป็นผิวสัมผัสแบบอะไรเอ่ย
อืมเหมือนหนังเลยครับ
เป็นหนังเนาะแล้วก็มีด้ายเดินนะครับ โอเค ตรงกลางครับ มีจอขนาดใหญ่ ผมใช้คำว่าขนาดใหญ่นะ เป็นจอแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ เอาเล่นในเรื่องของมัลติมีเดียนะครับ ต่างๆนะครับบลูทูธรวมกระทั่งถึงเวลาเราเปิดประตูปิดประตูไม่สนิท มันจะโชว์เป็นรูปประตูขึ้นมาอย่างเช่นผมเปิดประตูเงี้ยเห็นไหมฮะ เมื่อเราเปิดประตู มันก็จะบอกว่าเราเปิดประตูเนี่ยให้เห็นภาพนะครับว่ารถคันนี้ มัน action ยังไงนะครับ ด้านล่างเป็นชุดแอร์นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ แอร์เย็น ไม่เย็นฉ่ำไม่เหม็นนะครับรถคันนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมะนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเค สวยครับ รถคันนี้มี cab ด้านหลังนะครับ นี่ดู พลาสติกเจ้าของเดิมยังไม่แกะเลยนะ ไฟอ่านหนังสือระบบไฟมีปัญหาครับ ช่วงล่างรถคันนี้มีปัญหานะ สตาร์ทอยู่แอร์เย็นปกติ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งตอนหน้าและตอน cab นะครับ ผิวสัมผัสของ น้องอูซูมก่อน ข้างหลัง cab ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แผงประตูจะมีผิวสัมผัสเป็นพลาสติกนะ แล้วก็มีผิวสัมผัสเป็นผ้าสักหลาด ด้านในนี่ตรงนี้เป็นสีออกส้มๆนะครับ กระจกเป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรนี่ที่ใส่แว่นนะครับ รถคันนี้ใครมองหารถกระบะยกสูง ไมล์โคตรน้อยแต่งรอบคัน อย่าลืมคันนี้ครับ รถคันนี้เป็นรถ Ford Ranger เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะครับ Open Cab นะ ตัว XLS Pickup นะ ราคารถคันนี้กับไมล์แค่ 3,000 กิโลนะครับ ราคา 479,000 บาท 479,000 บาท สนใจติดต่อรถดีอยากขาย 062-824-2551 062-824-2551 นะครับ สนใจรีบติดต่อมาเลยนี่น้องอู๋เราก็พยายามซูมให้ เป็นยังไงครับ กระจกมองข้าง เราสามารถที่จะปรับ กระจกด้านในได้เนาะนะครับ สวยครับรถคันนี้นะครับ เจ้าของ เดิม ขับน้อยอย่างที่บอกไปคำอธิบายรถอยู่ด้านล่างลงไป คลิกดูลงไปอ่านได้นะครับผมสนใจยังไงติดต่อรถดีขายใครที่ชื่นชอบหรือมองหารถยนต์มือสองสักคันอยู่กด subscribe กดกระดิ่งไว้ครับรถดีอยากขายเรามาสม่ำเสมอแน่นอนนะครับสำหรับ คลิปนี้รถดีอยากขายผมโตและน้องอูสุดหล่อตากล้องเรานะครับขอลาแต่เพียงเท่านี้เราไปเจอคลิปรถมือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ